สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอาชิกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยอาชิเอาภาพการแต่งกาย 7 ลุค 7 สไตล์ในญี่ปุ่นมาให้ชมกันค่ะ วันแรกนะคะชีก็ไปที่โตเกียวนะคะ การแต่งตัวของชีเนี่ยก็จะเป็นโทนง่ายๆ แต่ต้องบอกเลยว่าช่วงอุณหภูมิที่ชีไปเนี่ยเป็นราวๆประมาณ 10-20 องศานะคะ ช่วงกลางวันก็จะประมาณ 15 แต่ว่าถ้าเกิดว่าตอนเช้ากับช่วงเย็นเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 องศาเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันที่ 2 ที่ชีมาแล้วค่ะ ลุคนี้เนี่ยโทนโดยรวมก็จะเป็นสี earth tone ครีมๆทองๆให้ดูสบายตาค่ะ ต่อกันลุคที่ 2 เลยนะคะ ซึ่งลุคในวันนี้เนี่ยจะเป็นโทน dark ๆสักนิดนึงนะคะ ซึ่งโทนโดยรวมเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็สีแดงค่ะ ชีเลือกใส่กางเกงหนังนะคะ กับรองเท้าสีดำบวกกับแจ็คเก็ตสีดำค่ะ แต่ว่าใส่เสื้อข้างในสีแดง กระเป๋าสีแดง แล้วก็หมวกสีแดง เพิ่มความตัดให้มันดูเก๋ไก๋ขึ้นเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็แอบมีภาพ makeup ให้สักนิดนึงนะคะ เพราะว่าลุคแรกเนี่ยชีถ่ายไม่ทันนะคะ ไม่ได้ถ่ายเก็บไว้ในตอนเช้านะ ลุคในวันนี้ก็จะแต่งหน้าแบบเบาๆใสๆเลยนะคะ เพราะว่าโทนการแต่งกายของเราเข้มกันไปหมดแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแย่งซีนกันเกินไปนั่นเองค่ะ มาถึงลุคที่ 3 กันแล้วนะคะ ลุควันนี้เนี่ยจะเป็นโทนสี earth tone ค่ะ ก็ชีเลือกใส่กางเกงเอวสูงสีขาวครีมนะคะ กับโค้ทตัวยาวแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่หมวกโบนะคะ หมวกโบอันนี้เนี่ยมีคนถามเยอะมาก เพราะว่าชีซื้อมาจากตอนที่มันเป็นขายของรวมแบรนด์ไทยทั้งหมดนะคะ ซื้อมาแอบราคาสูงนิดนึงนะคะ 2,000 กว่าบาท แต่ว่าชอบมากเลยใส่แล้วน่ารักดี แล้วก็แต่งหน้าแบบใสๆเบาๆก็พอแล้วค่ะ เย้ๆๆๆแล้วก็มาถึงลุคที่ 4 ที่เมืองนิโกะกันแล้วนะคะ เป็นเมืองที่ชีชอบมากที่สุดเลยค่ะ วันนี้เนี่ยชีเลือกใส่ข้อมือสีแดงนะคะ อันนี้เป็นร้านของพี่ชายชีเองก็เข้าไปดูกันได้นะคะ แล้วก็ใส่ disco pants กับ Converse เหมือนเดิมเลยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยชีเพิ่มสีสันให้มันดูจี๊ดขึ้นมาสักนิดนึงนะคะ ก็ใส่เสื้อตัวในสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็หมวกสีแดงน้ำเงินแบบนี้ แต่เพิ่มความแซ่บด้วยการทาสีปากสีชมพูบานเย็นเลยนะคะ ก็จะทำให้ลุคของเราดูสดใสแซ่บซ่าขึ้นมาได้สักนิดนึงเลยล่ะค่ะ
Chevy rider slanging powder, Simpson roll through Dixie Hills, diamond pressed against that wood, candy paint, spinning wheels, grind time, rap gang member, bitches, killer kill.
ลุคถัดมาเลยนะคะ วันนี้เนี่ยท้องฟ้าไม่เป็นใจค่ะ ฝนตกแต่เช้ามาจนถึงเย็นเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยชีก็ใส่ถุงน่องนะคะ กับรองเท้า Converse หุ้มข้อแบบนี้ แต่ว่าเลือกใส่เป็นโค้ทตัวยาวเป็นกระโปรงแบบนี้นะคะ ก็ใส่เสื้อแขนยาวคลุมไว้ข้างใน แล้วก็หาหมวกแบบหมวกเก๋ๆมาใส่อย่างนี้ใส่ข้างๆนะคะ เพิ่มความเก๋ไก๋โดยการใส่ต่างหูนะคะ เป็นแบบลูกกลมๆน่ารักๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งการแต่งหน้าในวันนี้นะคะ จะเป็นโทนหวานหวานสุดๆเลยค่ะ เป็นโทนสีชมพู เพื่อให้รับกับโค้ทสีม่วงของชีแบบนี้เลยค่ะ ไปดิสนีย์แลนด์กันเถอะวันนี้นะคะ ขอแต่งตัวเป็นสีสันสดใสกันสักนิดนึงนะคะ โดยการใส่กางเกงยีนขาเดฟนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อตัวในเป็นสีเหลืองค่ะ ตัวนี้เป็นเสื้อของ Ralph Lauren นะคะ จากร้านพี่ชายชีอีกคนนึงค่ะ ยังไงก็เข้าไปดูกันได้ รับรองว่าของแท้แน่นอน 100% แล้วก็ใส่กับข้อมือสีน้ำเงินนะคะ วันนี้เนี่ยชีใส่ beanie นะคะ เป็นสีแดงอย่างนี้ เพิ่มความน่ารักแถมได้ไออุ่นแถมไปด้วยอีกต่างหากค่ะ
Dixie Hills, diamond pressed against that wood, candy paint, spinning wheels, grind time, rap gang member,
มาถึงลุคสุดท้ายที่กินซ่ากันแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ไปเดินเล่นช้อปปิ้งกินของเพลินๆค่ะ ก็ใส่กางเกงยีนขาสั้นข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งจะบอกว่าหนาวขาข้างเดียวมากๆเลยนะคะ แล้วก็คนมองเยอะสุดๆเลย แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราต้องมั่นใจในตัวเองก็สิ่งที่เราชอบด้วยนะคะ ใส่กางเกงยีนแบบนี้กับแจ็คเก็ตยีนค่ะ แล้วก็หาเสื้อตัวในเป็นสีแดงนะ เป็นเสื้อ crop แล้วก็ใส่กับหมวกสีแดงแบบนี้ เพิ่มความเก๋ไก๋ด้วยการทาลิปสีน้ำตาลแบบน้ำตาลออกแดงๆอะค่ะ ก็จะได้ลุคที่ดูเปรี้ยวแซ่บขึ้นมาสักนิดนึงนะคะ
I'm on that kryptonite. I'm on that kryptonite.
แถมลุคการแต่งหน้าในนาริตะสักวันหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่มีการแต่งกายแล้วนะคะ ยังไงชีก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบไปชีทำคลิปแบบนี้เนี่ยก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ชีต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ
Pimp, if you want me, you can find me in the A.